สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ นี่วันนี้เราก็มาดูสมาชิกใหม่นะครับของ เสี่ยบอยนะครับโอ้ ไม่ถอดด้ามครับไม่ถอดด้าม ดูครับนี่โอ้โห ถอดด้ามถอดด้าม <laughs> นะ นี่เป็นเจ้า M นะครับ9808นะครับ limited วะตัวเนี้ย limited วะ รุ่นทั่วไป มันเป็น limited ปะ
Limited ตัว M Series นะ
M Series วะอ่ะ ตัว limited นะครับ นี่ มาในโทนสีใหม่ครับส้มลาวานะครับโอ้ สุดหล่อเฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูชุดอุปกรณ์ไฮดรอลิกครับ
คันที่45ของโลก
คันที่45ของโลกโอ้บอก45ที่ติดละเสีย <laughs> โอ้ชุดแผนไฮดรอลิกนะครับทำออกมาแบบล้ำยุคแล้วนะครับสามารถต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงบ่เนี่ย
ใช่
ต่อไฟต่อหยังได้เล่นบ่อันนี้ชุดไฮดรอลิกน้อยเนาะตัวนี้เนาะ โอ้รองรับ การทำงาน
ยกดำ
โอ้ตัวนี้มันเฮ็ดออกมาดีเว้ย แขนนี่ไหม
มันบังไว้ซื่อละมั้ง
บังไว้เห็นบ่
เนี่ย
โอ้ ส่วน แขน ปกติตัวเก่าโนมีเด้ล่ะ
แม่นบ่
เนี่ยตัวเนี่ยตัวเก่าโนมีเด้ ก็บอกตัวนี้ ก็ที่ไม่ได้มานี่เลยนะ
ก็บอกช่วยยก
เนี่ย
นี่ไอ้
นี่ครับเสียครับเสียนะครับเสี่ยบอย นี่ยังไงโอ้สี่คันละ45โอ้มีตาพร้อมนึง
เนี่ย
โอ้
คันแรกอยู่ภาคใต้
เอาบ่คือหมู่น้อยเนาะ <laughs> เอายกเคียงดูบัดเนี่ย <laughs> เบิ่งขุมพลังมันดูบัดเนี่ยเป็นจังได
เอา808
ขุมพลังครับเจ้า9808นะครับใหม่ล่าสุดครับส้มลาวานะ เอามาเบิ่งทางนี้กัน เดี๋ยวชุดเทอร์โบมันโอ้นี่วะ โอ้085นะครับนี่นะครับชุดเทอร์โบนะครับ โอ้ผู้ใดเป็นอาจารย์ครับให้เนาะคันนี้เนาะ
น่าจะเป็นที่ต้อมมา
พี่ต้อมเตี่ยโอ้ จังเบอร์เลยวะเนี่ย
เอาที่ต้อมไปลุยงานก่อน <laughs> รับจ็อบ
<laughs> รับจ็อบกันเนาะ
ญาติมาจากเสียเชียดจักจ็อบสองจ็อบ
โอ้สิว่าโดด ขึ้นโดดลงกันบ่ไอ้ทิศไหม <laughs> เอา นี่นะครับนี่คือระบบเทอร์โบนะครับ โยงมานี่ครับโยงมาท่อ ID นะครับโอ้ทำออกมาใหม่ครับ FC นะ ระบบกรองนะครับนี่ทำออกมาใหม่เลยนะครับนี่นะ ถือว่าสะดวกสบายนะครับในการเป่ากรองนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น12โวลต์นะครับ 90A AH นะครับ900 cca นะ ตามค่าตัวนี้เลยนะครับ FC นะ ก็จะมีเวทตัวหน้านะครับโอ้เสริมอุปกรณ์มาครบครันนะครับ อุปกรณ์1ชิ้นนะครับคันนี้ก็ตกอยู่ที่1.5 ล้านนะครับ โอ้มีแผงกันอย่างดีครับระบบสายกระดุมกระดูกงูนี่ทำออกมาดีมากเลยนะครับโอ้ยนะครับนี่เช็คน้ำมันเครื่องนะครับก็มีเซ็นเซอร์นะครับนี่เซ็นเซอร์ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายพานนะครับสายพานด้านหน้านะครับ เทคโนโลยีนะครับทำออกมาล้ำยุคอ่ะไปดูฝั่งนู้นครับ ถือว่าหล่อแล้วออกกันครับดูโดนใจสายคูเลยครับแบบนี้นะ ถือว่าโดนใจโดนใจเลยนะครับ นี่ มีตะแกรงกันนะครับกันความร้อนให้ด้วยนะครับนี่ เป็นชุด นะครับหม้อกรองนะครับนี่หม้อกรองตัวนะครับนี่หม้อกรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น่าจะเป็นหม้อกรองโซล่าแหละครับนี่นะ นี่ตัวดักนะครับ ตัวกรองน้ำมันนะครับนี่ มาดูตัวนี้ครับเอาเห็นไหม FC เห็นไหม นี่ครับ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ ไม่ถอดด้ามครับไม่ถอดด้ามนะครับคันนี้นะ คันที่45นะครับนี่นะโอ้ ใหม่ๆอะไรก็ดูดีไปหมดครับเอามาดูระบบนะครับ ไปเราพาขึ้นไปดูระบบการทำงานนะครับ มาดูยางก่อนนะครับ ยางใช้ของโอตานินะครับนี่นะ ยาง หน้า33นะครับ33นิ้วนะ ยางหลังก็ใช้ของโอตานิเหมือนกันครับ เป็นยาง เล็บ39นะครับ ขอบเท่าไหร่เนี่ย ขอบ18นะครับ เอา ไปเราพาไปดู ข้างบนครับข้างบนก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ระบบเกียร์ synchro shuttle นะครับตัวนี้นะ แผงควบคุมนะครับ นี่กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นแผงควบคุมใหม่นะครับนี่ก็เป็น คำเตือนนะครับ เลยชุดควบคุมนะครับ นี่คือชุดควบคุมนะครับ นี่ระบบ OTP นะครับ ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับ นี่อะไรตัวอะไร นี่ก็เป็นตัว นะครับ ตัวสองเพลานะครับ แล้วก็โฟร์วีลนะครับ ระบบเกียร์มานะครับ เป็นระบบ6เกียร์นะครับ ตัวนี้นะ ตัวของตัวนะครับถือว่าพื้นที่ใช้สอยกว้างนะครับ นั่งกว้างขับสบายเลยนะครับ นี่ก็เป็นกล่องเครื่องมือนะครับ แถมไฟสปอตไลท์มาหนึ่งตัวนะครับ เป็น daylight นะครับเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยครับเอา ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้บันไดขึ้นนี่สบายนะครับ นี่นะ นี่ก็ชุดถังน้ำมันนะครับ เป็นพลาสติกอย่างดีครับนี่นะแข็งแรงนะครับ โอ้เบาะน่าจะเป็นถุงลมแหละครับนี่นะ โอ้ นี่ก็เป็นชุด ล็อกหางนะครับ ตัวกันฟรีนะครับ ปกตินะครับ ว่าแจ๋วนะครับ โอ้ด้ามจับนี่ถือว่าสวยนะครับออกแบบมาได้สวยมากเลยนะครับนี่นะ ครับรับประกัน2 ปีนะครับ 2,000 ชั่วโมงนะครับ การรับประกันปกติของทางคูโบต้านะครับ ตัวนี้มีเสริมเวทมาด้วยครับสองข้างนี่นะ ข้างละ80 กิโลนะครับนี่
ไปรอบบ้าน
ไปมาแล้ว นี่ก็เป็นชุด PPO ครับโอ้ทำออกมาดีครับที่ตอนต่อพ่วงนะครับ ก็ทำออกมาดีเลยนะครับนี่ เฮงไอเฮงไอเฮง ลักษณะมุมมองครับโอ้รอเลยทีเดียวนะครับ แจ๋วๆกันเลยนะ ออกที่บริษัทร่วมใจมอเตอร์เซลนะครับ คูโบต้าเมืองเลยนะครับเนี่ยโอ้โห คันนี้รองรับน้ำมันนะครับรองรับน้ำมัน B20 นะครับ คือจะมีตัวนี้ครับตัวดักนะนี่ตัวดักน้ำนะครับนี่นะ โอ้ว่าโอเคนะครับ ระบบนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ FC นะเอา โอเคครับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวนะครับ การทำงานนะครับของหน้างานเจ้า M9808 คันนี้นะครับเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ